เดี๋ยวบางทีก็ใส่เดี๋ยวบางทีก็ถอดคือขึ้นอยู่กับว่าทีมที่อยู่สนามก่อนหน้าใส่หรือถอด ก็อย่างเมื่อกี้ใช่ไหมทีมของทีมถอดอยู่
อืม
ก็คือเขาน่าจะชนะมาแล้วเขาถอดอยู่อีกฝั่งที่จะเข้าไปใหม่ก็ต้องใส่ มา
ไม่ตรงข้ามกัน
อ่าใช่ไม่งั้นเดี๋ยวแยกไม่ออก เพราะสีมันเสื้อสีทีมมันไม่ได้เหมือนกัน ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ อุ้ย ไม่ได้โอ้โหจบแล้วเฮียเดียจบอดมาละ หยอกหยอกหยอก อืมอืม เห็นไอวิ่งเห็นไอวิ่ง
อะไรนะ
เห็นไอวิ่ง เห็นไอวิ่ง
ไอ้คือคนไหน
มันคือข้าวของเขา
อ๋อที่เขามาเมาส์กันเหรอ
เราคุยไม่ได้
อ๋อที่เขามาเมาส์กันใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ไม่เป็นไรแล้วปิดเสียงแล้วหนูจัดการให้หนูปิดเสียงให้
วันนี้วันนี้เขาให้เอาสามมาด้วย
เขาก็พามาทุกวันหรือเปล่า
สองรอบ
อ๋อ
อาทิตย์ละรอบนั้นอาทิตย์ละรอบนั้น
ทำไมเขาถึงฮือฮากัน
ฮะ
เพราะว่าเป็นสาวใหม่เหรอ
ใช่สามใหม่ด้วยแหละแล้วเราเขา แบบว่าไม่ค่อยแบบกว่าจะเปิดตัวมันไม่ง่ายนะ
อ๋อแปลว่าจริงจังคนนี้จริงจัง
ไม่ไม่รู้ว่าจริงจังหรือเปล่า
เอา
ไม่ค่อยออกมา
เอา
เป็นการเล่นบอลที่ safe เลย เล่นบอลปกติต้องใช้ขาอันนี้ใช้หัว
ดีแล้ว ใจมันรักแล้วเนอะ
ทุกครั้งที่ออกมานะหลังๆนะ แม่จะบอกว่า อะไรนะเล่นแบบเหมือนเล่นดีๆนะลูก
ไม่ไม่ห้ามแล้วใช่ไหม
เช่นได้ ฮะ
ไม่ห้ามแล้ว
รู้ว่าห้ามไหม แม่บอกว่าอ่ะดูแลตัวเองแล้วกันนะโตโต
ตัวโตแล้ว
โตแล้วโตแล้ว แต่แต่เราก็ต้องมีหน้าที่ save ไงว่าแบบว่า ไม่มีใครเข้าเลยค่ะอย่างเงี้ยหมายถึงว่าเห็นเห็นเจ็ดแล้วไม่มีใครกล้าเข้าแล้ว เออแต่แต่ไม่มีใครกล้าเข้าหมายถึงตรงนี้นะ
อ๋อ อ๋อคือเขาจะรู้กันทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่
ฮัลโหลค่ะ วันนี้ใช่ไหมคะ ว่างค่ะ อ่าถ้าเป็นห้อง standard จะเริ่มต้นห้าร้อยห้าสิบค่ะแล้วก็ถ้าเป็น วี ไอ พี จะหกร้อยเก้าสิบค่ะ อ๋อ อ๋อเข้าเช็คอินประมาณกี่โมงคะ อ๋อโอเคค่ะไม่ต้องจองได้เลยค่ะอย่างนั้น walk in เข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เขามีประเด็นเรื่องที่จอดรถนะคะ ตอนมา
ทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกอะมันมีรถจอดอยู่ตรงนั้นตรงหัวมุมอะค่ะ
อืม
แล้วทีมก่อนหน้า ถ้าทีมก่อนหน้ามั้งเขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาด่าว่าจอดรถ แบบนี้ซื้อใบขับขี่มาที่ไหนอะไรเงี้ย
อ๋อเขายืนเขายืนด่าตรงนั้นอะไร
ด่า ไม่รู้ค่ะเห็นเดินเข้ามาแล้ว ช่อนตุกเล่าให้ฟังพี่หน่อยก็เลยไปขยับรถ <laughs> เพราะว่าพี่หน่อยจอดตรงนั้น
จบแล้ว ไม่เป็นไรนะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ด่าพี่หน่อยนะเขาน่าจะด่าคนก่อนหน้า
อ่าอ่า ลอยลอย
คนก่อนหน้า
อ๋อ
แบบมันอยู่ตรงหัวโค้ง
อืม กำลังจะสมทบเลยดีนะจะพูดชื่อมาก่อน ว้าว ธรรมดาที่ไหนอ่ะ หืม
ถ่ายทันไหมเนี่ย
สุดยอด เขาถามว่ากินข้าวกันใช่ไหม เขาถามว่ากินข้าวใช่ไหม ใช่ไหม
ใครนะ
เขาถามว่ากินข้าวไหมใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้เหรอน่าจะใช่นะถ้าถ้าเกิดว่าได้ยินไม่ผิด อันนี้คือไม่ปกติใช่ไหม อ๋อ
ปกติเราจะไปไม่ไป ตั้งแต่
งั้นเราไม่ต้องไปไหม
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเรามัน
ก็ไปกับเขาหน่อยเขาอุตส่าห์ชวน
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วกินข้าวร้านไหนกินข้าวร้านไหนร้านไหนร้านไหนจะไปร้านไหนคะ ไอ้สัส ปกติก็ไม่ไปไปดิ
เขาอายุเท่าไหร่คะ
ยี่ ยี่ยี่ เจ็ดยี่แปดประมาณ
อ๋อ
อ่อนกว่าพี่ประมาณ ปีสองปีอืม
เดี๋ยวนะพี่ป๊อปอายุเท่าไหร่
ปีนี้ยี่สิบเก้า
อ๋อ
อืม
ทำไมหน้าเด็กจัง ปียี่สิบเก้าใช่ไหม
สมองเด็กด้วยใช่ใช่
อ๋อก็เท่าพี่นัทพี่ทีมใช่ไหม
ใช่ใช่เพื่อนกัน เราเป็นเพื่อนกัน เรามันเพื่อนกัน เรามันวัยเดียวกัน เฮ้ย คิดว่าพี่เป็นพี่เรา
ใช่ แต่ว่าพี่ทีมก็หน้าเด็กนะ
เออพี่
หน้าเด็กมากเลย
ก็ทุกวันเนี้ยจะจะไปเอาของสมัครงานอ่ะเขาถามว่าเอาไปเรียนเอาไปต่อเอาไปเรียนต่อเหรอ
สภาพ <laughs> ได้อยู่นะ
ทุกที่เลย จะไปสมัครเรียนใช่ไหมคะ
เหมือนเพิ่งจบใช่ไหม
เออ
ถ้าบอกว่าเรียนอยู่ก็เชื่อนะแต่ว่า
เชื่อเชื่อ
ปีหนึ่งก็เชื่อนะ
งานของเด็กนะ
เป็นคนไม่เครียดไหมแบบว่าหน้าเลยแบบไม่เด็กเอ้ยไม่แก่
ถามว่าเครียดอ่ะแต่แต่แต่ จะพูดไงดีวะ จะถามว่าเครียดไหม
เป็นคนไม่คิดมาก
คิด
ก็มากอยู่
คิด
<laughs> อ๋อโอเค ตัดไป ถ้าเกิดว่าไม่คิดอะไรแล้วหน้าเด็กแปลว่าพี่นัทน่าจะหน้าเด็กมาก
เอา
นินทา
จะบอกว่า
ลืมไป
ตัดเสียงตัดเสียง ไม่ได้เอาตัด
เดี๋ยวหนูชิงตัดตั้งแต่ตอนนี้เลย
ไม่ขอโทษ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 ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษเอาขอโทษนะ
รู้รู้ตัวอยู่
เราขอโทษนะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ อยากจะไม่สู้แล้วว่า จะต้องจะต้อง ถ้าเจอ
สิบนาทีแล้วนะ
อืมยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ได้หนึ่งอ่ะ เอ้ยแม่